รักษาใจไปกับณัฏฐ์หมอใจค่ะ บริการนี้เป็นบริการสำหรับคนที่มีความทุกข์มีความกังวลอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้า 1 ชั่วโมงกับณัฏฐ์ค่ะ เราจะรักษาใจกันอย่างเต็มที่กับ 1 ชั่วโมงที่มีคุณค่ามากๆ เราสามารถใช้ดวงของเราเยียวยาตัวเราได้ค่ะ เราจะทราบเหตุทันทีว่าสิ่งที่เราทุกข์โทษเกิดจากอะไร น่าจะเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของคุณ รับฟังคุณจากหัวใจ และเข้าใจคุณในแบบที่คุณเป็น มากกว่านั้นมากกว่าการรับฟัง คุณจะได้รู้จักตัวเองและสะท้อนเรื่องราวต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นผ่านทางดวงชะตาของคุณ หลายคนค่ะ เป็นซึมเศร้า เกิดจากวิบากกรรม หลายคนเป็นซึมเศร้า เกิดจากการกระทำของตัวเอง บางคนเป็นซึมเศร้า เพราะเกิดจากการเลี้ยงดู ทั้งหมดทั้งมวลสะท้อนอยู่ในดวงชะตาของเราทั้งนั้นค่ะ เราสามารถที่จะเยียวยาและรักษาได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราเข้าใจตัวเอง ซึมเศร้ามีอยู่2ส่วนนะคะ คือ 1 แบบที่ไม่ต้องรักษาโดยใช้ยา 2 แบบที่รักษาโดยใช้ยา แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าคุณจะรักษาในแบบไหน สิ่งหนึ่งที่น่าจะให้นั่นคือคุณต้องเข้าใจในตัวเองก่อน 1 ชั่วโมงจากนี้ คุณจะได้เรียนรู้ตัวเอง จะได้เรียนรู้ใจตัวเอง ณัฏฐ์จะเข้าไปรักษาใจให้กับคุณค่ะ บริการนี้นะคะ เราจะไปอยู่ด้วยกัน 1 ชั่วโมงเต็มๆ รักษาใจกันจากภายใน ถ้าว่าใครสนใจสามารถติดต่อ inbox ได้เลยค่ะ